รวม 7 ฟังก์ชันกระบะสุดล้ำเด็ดจริงไม่จกตาลุ้นเจอกันในไทย ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ หากพูดถึงส่วนแบ่งตลาดที่มากกว่าครึ่งในวงการรถบ้านเราก็คงจะหนีไม่พ้นรถกระบะหรือรถปิกอัพที่ครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน แถมตอนนี้หลายแบรนด์ก็เริ่ม add ออปชันให้รถกระบะมีความหลากหลายมากขึ้นตามยุคสมัย ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นหัวตอนเดียวไปจนถึงสเปคเทพในรุ่น 4 ประตูท็อปๆที่อัดออปชันมาให้แบบจุกๆ พร้อมลุยทุกสถานการณ์ แต่เห็นแบบนี้รู้หรือไม่ว่าบรรดารถกระบะที่ต่างประเทศเขาให้ฟีเจอร์ล้ำๆที่แซงหน้ากระบะไทยไปแล้วด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ที่สุดจะพาไปส่อง 7 ลูกเล่นพร้อมออปชันเด็ดจากกระบะเมืองนอกกันแบบจัดเต็ม ใครอยากให้ค่ายรถเอาออปชันไหนมาใส่ในกระบะไทยกันบ้าง มาคอมเมนต์บอกเรากันหน่อยนะ ฟีเจอร์ที่ 1 ฝาท้ายอเนกประสงค์ ฝาท้ายรถกระบะในบ้านเราถือเป็นออปชันแรกๆที่ดูเหมือนจะเป็นแค่ฟังก์ชันธรรมดาไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรมากนัก ออปชันที่เสริมเข้ามาก็จะมีแค่ระบบผ่อนแรงเวลาเปิดปิดเท่านั้น แต่สำหรับอาเซียแอสเซลกระเป๋าหนักที่มีเงินซื้อตัวท็อปๆหน่อย ก็อาจจะได้กล้องมองหลังและระบบ Central Locking ที่ทำงานคู่กับประตูรถบานอื่นๆ เพื่อเพิ่มความพรีเมียมมากขึ้นมาอีกนิด ส่วนน้องใหม่ที่ดูมีลูกเล่นเยอะหน่อย ก็น่าจะหนีไม่พ้น Next Gen Ford Ranger ที่มีช่องยึดสำหรับงานตัดไม้และตัววัดไม้บรรทัดตรง liner ฝาท้ายมาให้แบบเสร็จสรรพ แต่ถึง Ranger ที่ขายในบ้านเราจะดูดีลีลาเด็ดกว่าหลายๆค่าย แต่ถ้าเจาะลึกกันจริงๆ จะเห็นว่ารถกระบะที่ขายในฝั่งอเมริกาต่างหากที่ใส่ลูกเล่นเข้ามาแบบจัดหนักจัดเต็ม สมกับเป็นตำแหน่งตัวพ่อในวงการรถที่ชาวอเมริกันนิยมใช้กันทั่วทุกมุมถนน ไม่ว่าจะเป็น Ford Chevrolet GMC Ram Jeep Toyota Nissan หรือแม้กระทั่งแบรนด์เอเชียอย่าง Honda และ Hyundai ที่ยอมผลิตกระบะออกมาขายในตลาดอเมริกา จนแฟนๆมักกันยอมยกพื้นที่ทั้ง 4 ห้องให้บรรดารถกระบะทั้งใจ ถ้าให้วิเคราะห์กันแบบถึงพริกถึงขิงจะเห็นว่าค่ายรถกระบะอเมริกาจะมีเอกลักษณ์และจุดขายที่โดดเด่นในรถกระบะจากค่ายญี่ปุ่นชนิดที่ทิ้งช่วงห่างแบบไม่เห็นฝุ่นกันเลยทีเดียว ค่ายแรกที่เรารู้จักกันดีอย่าง Ford ที่มีรุ่นชูธงอย่าง Full Size Pickup กับ Ford F150 เจ้าตลาดกระบะที่ครองแชมป์กวาดยอดขายเป็นอันดับหนึ่งในตลาดอเมริกาติดต่อกันถึง 46 ปี และด้วยความใส่ใจในรายละเอียดของทางค่าย ก็มักจะมีฟีเจอร์สุดล้ำที่ชวนให้แฟนๆตื่นตาตื่นใจอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นระบบเปิดปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้าที่สามารถกดได้จากปุ่มบนฝาท้ายและรีโมท ชุดบันไดและด้ามจับแบบพับเก็บได้ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานเวลาขึ้นลงตรงกระบะท้าย และนอกจากจะมีไม้บรรทัดพร้อมจุดยึดดามสำหรับงานช่างแล้ว บริเวณด้านข้างยังมีที่เปิดขวดอีกต่างหากกะให้ทำงานไปดื่มน้ำเก๊กฮวยกันไปด้วยสบายๆแม่ลูกเล่นเยอะแบบนี้ถ้าไม่รักพี่ฟอร์ดแล้วจะให้ไปรักใครนะเนี่ย เท่านั้นยังไม่พอ ฝั่ง Chevrolet และ GMC เองก็ไม่น้อยหน้า ยอมลงทุนในออปชันฝาท้าย Multi Pro Tailgate ที่สามารถปรับฟังก์ชันให้เข้ากับการใช้งานได้ถึง 6 รูปแบบ ตั้งแต่การเปิดแบบธรรมดา ผ่าครึ่งเพื่อทำเป็นบันได เป็นที่กันของตกทั้งแบบเตี้ยและแบบยกระดับ นอกจากนี้ยังปรับเป็นชั้นอเนกประสงค์เพื่อวางของแถมยังยืนทำงานได้อีกด้วย แค่ฝาท้ายยังมีฟังก์ชันจุกขนาดนี้ บอกเลยกระบะที่ขายในไทยต้องไปทำการบ้านมาใหม่แล้วนะ ส่วนค่ายแรมก็ใส่ความครีเอทีฟด้วยดีไซน์ฝาท้ายแบบตู้กับข้าว ที่นอกจากจะเปิดแบบปกติได้แล้ว ยังสามารถเปิดออกได้ทั้งสองฝั่งอีกด้วย กระบะค่ายมะกันเขาอัดฟังก์ชันมาให้แบบไม่มีใครยอมใครจริงๆ ส่วนค่ายญี่ปุ่นในอเมริกาถึงแม้จะ play safe ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรหวือหวา แต่กระบะสัญชาตินี้เขาเน้นใช้งานง่ายทนทาน ไม่ต้องซ่อมบ่อยเหมือนบางค่ายนะจ๊ะ ฟีเจอร์ที่ 2 เบาะหลังปรับเอนได้ หนึ่งในหลายออปชันที่แฟนๆรถกระบะเรียกร้องมากที่สุด ก็น่าจะเป็นเรื่องของความสะดวกสบายตรงเบาะแถวหลัง และถ้าจะแก้ปัญหานี้โดยตรง ก็น่าจะต้องมีการปรับขนาดตัวรถเพื่อเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารให้มีขนาดใหญ่ขึ้น แต่วิธีนี้อาจจะเป็นเรื่องยากไปสักหน่อย เพราะจะส่งผลต่อต้นทุนในการผลิต ซึ่งจุดนี้อาจทำให้บรรดาวิศวกรต้องรับศึกหนักกันแน่ๆ เพราะความยากมันอยู่ที่ว่าจะเพิ่มขนาดห้องโดยสารยังไง ไม่ให้ขนาดภายนอกตัวรถใหญ่เกินมาตรฐานถนนในบ้านเรา แต่ก็มีอีกวิธีที่ดูมีความเป็นไปได้และน่าสนใจยิ่งกว่า คือการเพิ่มลูกเล่นให้เบาะหลังสามารถปรับเอนได้นั่นเอง ซึ่งค่ายแพะพันดุอย่างแรมก็ได้คิดวิเคราะห์แยกแยะและพัฒนา จนสามารถเพิ่มฟังก์ชันปรับเอนเบาะหลังเข้าไปในกระบะรุ่น 1,500 ได้อย่างแนบเนียน แต่ยังไม่เสียพื้นที่ให้กับฟีเจอร์อื่นๆที่เราคุ้นชิน อย่างการพับเบาะล่างและเบาะบนอีกด้วย ถึงแม้ตอนนี้จะยังปรับเอนได้แค่สเต็ปเดียว แต่ก็ถือว่าเก๋ไก๋ very good เหมาะกับคนชอบเดินทางไกลสุดๆ แม่ถ้าบ้านเรามีแบบนี้บ้างนะ จะขึ้นเหนือล่องใต้ก็คงนั่งกันได้สบายๆ ไม่ต้องบ่นปวดหลังกันอีกแล้ว ฟีเจอร์ที่ 3 กระจกท้ายเปิดได้และซันรูฟ ถ้าเราย้อนกลับไปในสมัยก่อน รถกระบะถูกจัดให้เป็นรถขนของที่ไร้ซึ่งความหรูหรา แต่สมัยนี้การที่กระบะทุกแบรนด์มีกระจกที่สามารถเปิดปิดแบบไฟฟ้าได้ ก็ถือเป็นดีไซน์ที่ล้ำสมัย จนกลายเป็นเรื่องตกกะปิในยุคนี้ แต่เอ๊ะ ฟังก์ชันที่ว่าใช้กับกระจกรถทุกบานได้ไหมนะ กระจกไฟฟ้าในรถกระบะก็เหมือนเป็นการยกระดับตัวรถให้หรูหราขึ้นกว่าเก่า เทียบชั้นรถเก๋งมากขึ้น และยิ่งถ้ากระจกบานหลังด้านท้ายรถมีฟังก์ชันนี้ ก็อาจเป็นตัวชูโรงให้กับสายขนของแน่นอน ทุกคนลองนึกภาพตามนะ ถ้าวันหนึ่งเราต้องขนของที่มีขนาดยาวกว่ากระบะท้าย และมีกระจกบานหลังแบบเปิดได้ ก็จะทำให้เราสามารถขนของทะลุเข้ามาในห้องโดยสารได้สะดวกขึ้นเป็นกอง ซึ่งก็ต้องขอสู่ฮกให้กับรุ่นพี่ toyota ที่แซงหน้าค่ายอื่นด้วยการอัดออปชันนี้ในกระบะ full size อย่างรุ่นทันดราที่แทบจะเป็นเพียงแค่รุ่นเดียวในตลาดอเมริกาที่มีฟังก์ชันนี้ จนทำให้กลายเป็นจุดขายที่โดดเด่นเหนือคู่แข่งเลยก็ว่าได้ ส่วนกระจกอีกบานอย่างซันรูฟที่ดูไม่ค่อยจำเป็นสำหรับรถกระบะเท่าไหร่ แต่หากพูดถึงเทรนด์รถในตลาดสมัยนี้ การที่มีซันรูฟก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดขายที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้หลากหลายมากขึ้น กระบะ full size ในอเมริกาเองก็มีซันรูฟให้มาแทบจะทุกรุ่น ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร หากออปชันนี้จะเป็นอีกหนึ่งออปชันที่น่าสนใจสำหรับกระบะในบ้านเรา และหากค่ายรถตาถึงใส่ฟังก์ชันนี้ให้กับกระบะในไทยแล้วล่ะก็น่าจะยกระดับความหรูหราให้วงการปิกอัพในไทยไปอีกขั้น ก่อนที่เราจะพาไปส่องไม้เด็ดอื่นๆ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ ฟีเจอร์ที่ 4 ช่องเก็บของลับ แน่นอนว่าคนที่ซื้อกระบะส่วนใหญ่น่าจะต้องการรถที่มีพื้นที่ขนของเยอะๆกันอยู่แล้ว ซึ่งโดยทั่วไปรถกระบะจะมีที่ขนของหลักๆ แค่ตรงบริเวณด้านท้ายเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้น แต่รู้หรือไม่ว่ากระบะบางรุ่นมีที่เก็บของลับๆกันด้วยนะ อย่าง Hyundai Santa Cruz เพราะทางค่ายเล่นซ่อนช่องเก็บของไว้ใต้กระบะท้ายอีกที เพื่อใครจะเก็บของลับ ซ่อนเงินภรรยาหรือขนน้ำแข็งไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ก็สามารถเก็บได้แบบชิลๆ แต่ถ้าไม่ชอบกระบะเก๋งค่ายกระบะสุดเก๋าอย่าง Ram ก็มีฟังก์ชัน Ram Box หรือช่องเก็บของตรงโป่งหลังของตัวรถ ที่มาพร้อมกับตัวล็อกกุญแจ สามารถเก็บอุปกรณ์ต่างๆ ได้แบบสบายหายห่วง แถมยังมีช่องปลั๊กไฟและมีรูระบายน้ำมาให้แบบครบจบในคันเดียวจริงๆ หรือหากใครกำลังมองหารถกระบะไฟฟ้าให้เข้ากับกระแสในยุคนี้ ค่ายกระบะน้องใหม่อย่าง Rivian ก็มีรุ่น R1T ที่มีช่องเก็บของจุกจิกมากมาย ถือเป็นตัวอย่างที่ดีในการซ่อนช่องเก็บของต่างๆ เพราะนอกจากจะมีที่ขนของตรงกระบะท้ายและใต้ฝากระโปรงหน้าแล้ว ยังมีอุโมงค์ตรงเบาะหลังที่เปิดได้ทั้งสองฝั่ง เพื่อใส่ของรักสุดหวงในแนวขวางได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะมีคนเห็น แม่เหมาะกับการซ่อนเกมที่แอบซื้อมา เอ้ย เหมาะกับการซ่อนของขวัญเอาไว้เซอร์ไพรส์คุณภรรยาจริงๆ และสำหรับใครที่เป็นสายแคมปิ้ง ก็สามารถกดสั่งชุดเครื่องครัวพิเศษจากทาง Rivian ได้ด้วยนะ จะเตาไฟฟ้าอ่างล้างจานถ้วยชามหรือแม้แต่ช้อนส้อม บอกเลยว่ามีครบถูกใจวัยรุ่นที่ love กันตั้งแคมป์แน่นอน อย่างที่ 5 ฟีเจอร์รถพ่วง ถึงแม้ในบ้านเราจะยังไม่ค่อยเห็นกระบะพ่วงท้ายสักเท่าไหร่ แต่ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากในอเมริกา และยังถือว่าเป็นจุดขายสำคัญของกระบะสัญชาติอเมริกันอีกต่างหาก การต่อรถพ่วงด้านท้ายอาจตามมาด้วยข้อจำกัดมากมาย แต่ค่ายรถยนต์ในอเมริกาก็มีฟีเจอร์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการนำรถกระบะไปต่อพ่วง โดยเฉพาะค่าย Ford ที่มีฟีเจอร์สุดล้ำในการ support จุดนี้ถึง 4 โหมดด้วยกัน โหมดแรกคือ Pro Trailer Backup Assist ที่จะช่วยให้เราถอยจอดพร้อมรถพ่วงได้ง่ายขึ้น โดยเซ็นเซอร์รอบคันจะคอยส่งสัญญาณผ่านระบบกล้อง 360 องศา ว่าผู้ขับขี่ต้องหักพวงมาลัยมากน้อยแค่ไหน โหมดถัดมาคือ TPMS สำหรับรถพ่วง โดยโหมดนี้จะคอยบอกแรงดันลมยางของล้อรถพ่วงเพิ่มความสะดวกในการตรวจเช็คลมยางได้อีกขั้น แน่นอนว่าการที่เราต่อรถพ่วงอาจทำให้การขับขี่รวมไปถึงการเปลี่ยนเลนบนถนนยากขึ้น และถ้าไม่ได้เป็นคนที่เคยขับรถกระบะพ่วงมาก่อนอาจจะกะระยะไม่ถูก แถมจุดบอดด้านหลังและด้านข้างยังเพิ่มขึ้นอีกด้วย ซึ่งทางค่ายก็ได้อัปเกรดระบบ BLIS with Trailer Coverage and Cross Traffic Alert เพื่อรองรับกับรถพ่วงที่เพิ่มเข้ามา โดยจะคอยแจ้งเตือนมุมอับสายตาต่างๆ ช่วยให้ผู้ใช้งานขับขี่บนถนนได้อย่างปลอดภัย ส่วนระบบสุดท้ายอย่าง Trailer Sway Control จะช่วยในการเบรกและตัดกำลังเครื่องยนต์เพื่อพยุงตัวรถให้คงที่ หากรถพ่วงมีอาการแกว่งกระทันหัน เพื่อไม่ให้ตัวรถเกิดการพลิกคว่ำแม้ว่าระบบต่างๆที่พูดถึงอาจดูไกลตัวคนไทยไปสักนิด แต่ไม่แน่นะว่าเทรนด์รถพ่วงต่อท้ายรถกระบะอาจได้รับความนิยมมากขึ้นในอนาคต จนกลายเป็นสิ่งจำเป็นที่บรรดารถกระบะต้องมีก็เป็นได้ ฟีเจอร์ที่ 6 ระบบบังคับเลี้ยว Crabwalk นอกจากคุณผู้ชายจะยอมจ่ายเงินซื้อรถกระบะเพื่อขนของแล้ว ก็ต้องยอมรับจริงๆ ว่าสายออฟโรดก็น่าจะถูกใจรถกระบะที่มีลูกเล่นและออปชันตอบโจทย์การลุยในทุกระดับ ตั้งแต่ Differential Lock ไปจนถึงโหมดการขับขี่ต่างๆ ที่ถูกเซตมาให้เหมาะกับแต่ละสถานการณ์ ล่าสุดค่ายม้ามืดอย่าง GMC ภายใต้ General Motors เจ้าของค่าย Chevrolet ที่หลายๆ คนรู้จัก ได้ใส่ลูกเล่นใหม่ให้กับรถกระบะไฟฟ้าคันเบิ่มอย่าง Hummer EV ที่ทางค่ายเขาใจดีเพิ่มโหมด Crabwalk หรือโหมดบังคับเลี้ยว4ล้อคล้ายกับการเคลื่อนที่ของปู ที่มีลักษณะการเดินหน้าหรือถอยหลังแบบเอียงๆทำให้ตัวรถสามารถเคลื่อนที่ในแนวเฉียงได้ในพื้นที่แคบๆได้สบายๆ ซึ่งก็คงจะแปลกตามากๆ หากเราเห็นรถกระบะใช้ฟังก์ชันนี้บนท้องถนน ในอนาคตรถกระบะไฟฟ้าจากหลายๆค่ายอาจจะมีระบบนี้จนเป็นเรื่องปกติก็เป็นได้ ฟีเจอร์สุดท้ายฟีเจอร์ที่ 7 วัสดุกระบะท้ายแบบใหม่ เรื่องนี้อาจไม่ได้เป็นลูกเล่นใหม่ๆ แต่ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจจนมองข้ามไม่ได้ อย่างดีไซน์กระบะท้ายแบบใหม่ที่ได้เริ่มโดยบริษัท GMC จากการผลิตกระบะรุ่น Sierra 1500 โดยจะมาพร้อมกับกระบะท้าย Carbon Pro ที่ใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิต ทางค่ายเคลมว่าการออกแบบและเลือกใช้วัสดุชนิดนี้ จะทำให้กระบะท้ายแข็งแรงขึ้นถึง 50%สามารถกันแรงกระแทกได้มากขึ้น ลดการเกิดสนิมและรอยบุบ แถมยังทำให้กระบะท้ายเบาลงถึง 28 กิโลกรัมอีกต่างหาก ถือว่าทางค่ายเลือกใช้เทคโนโลยีระดับรถหรูมาใส่ไว้ในรถกระบะเลยนะเนี่ย หากค่ายรถกระบะในไทยหันมาใช้วัสดุนี้ ก็จะช่วยลดการเกิดสนิมท่ามกลางอากาศร้อนชื้นในบ้านเรา บวกกับเทรนด์ความประหยัดน้ำมันที่กำลังมาแรงด้วยแล้ว น้ำหนักตัวรถอาจเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ผู้ผลิตจะต้องคำนึงถึง ซึ่งการเปลี่ยนวัสดุที่ทำให้ตัวรถเบาลงอาจตอบโจทย์ในจุดนี้ได้ดีเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้เป็น 7 ฟังก์ชันเด็ดสุดล้ำในรถกระบะต่างประเทศ ส่วนกระบะบ้านเราจะมีฟีเจอร์เจ๋งๆเหมือนเมืองนอกบ้างไหม หรือจะยังแซยิดใช้ฟังก์ชันเดิมๆลากขายกันอยู่ งานนี้อาจจะต้องปูเสื่อจับตารอดูกัน โดยเฉพาะหลายค่ายที่เตรียมเปิดตัวกระบะ All New โฉมใหม่กันในปีนี้ แล้วคุณล่ะครับ อยากจะเห็นออปชันอะไรในกระบะบ้านเรากันบ้าง หรือมีฟังก์ชันเด็ดตัวไหนที่เราไม่ได้พูดถึง มาร่วมคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ